มีชื่อเสียง ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ มีความสุข สามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้
โอเค มาเลโอมาถามคำถามน้องกันเพื่อนรักมา
นะครับ สวัสดีครับสตางค์ครับนะ
พี่เตเด็กสวนเด็กสวน
ทันไหมทันไหมทันคุณเตตะวันไหม
ทันพี่เตไหม
ไม่ทัน
ไม่ทัน
นะครับผม
แต่เด็กสวนนี่หน้าตาดีเยอะมากหล่อๆหลายคนนะ
เยอะ จริงเราเคยไป
รุ่นพี่ที่หล่อๆก็จะมีพวกพี่ก้อนจิอะไรเงี้ยหล่อๆหล่อๆ
คนนั้นหล่อสุดเลยนะครับเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะฮะสตางค์ผ่านคำถามกันบ้างดีกว่านะครับสตางค์บอกว่าตัวเองนะครับสนใจงานในวงการบันเทิงนะครับทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังด้วยอยากรู้นะครับว่าเบื้องหน้าเราเนี่ยอยากจะทำอะไรและเบื้องหลังอยากจะทำอะไรเพราะเหตุใดครับ
ครับเบื้องหน้าก็อยากจะเป็นนักแสดงครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมได้ลองเข้ามาทำครับแล้วรู้สึกชอบมากๆเลยครับ
ชอบในการแสดง
ใช่ครับทำแล้วสนุกมีความสุขครับ
ครับบทที่อยากได้เนี่ย
อยากเล่นบทแบบไหน
อยากเล่นบทแบบไหน
บทแบบไหนฮะ
อ่า
แบบไหนดี
แบบไหนที่อยากเล่น
อยากเป็นแบบไหนอยากเป็นแบบพระเอกอยากเป็นตัวร้ายอยากแบบบู๊บู๊หรือว่า
แบบไหน
ก็ต้องเป็นพระเอกสิครับ
พระเอกนี่ระดับผู้กำกับทั้งนั้นที่นั่งอยู่ข้างหน้าอยากเล่นบทแบบไหนฮะ
เป็นพระเอกแนวไหนพระเอกแนวไหน
ก็ คนดีครับ
คนดี
ใช่
ครับ
คนดี
<laughs>
แล้ว
ได้
อย่าหันมามองทางคนชั่วตรงนี้ไม่ต้อง อยากเล่นเป็นแนวคนดี
คนดี
นางเอกใน GMMTV ที่อยากเล่นคู่ด้วยมากที่สุดคือใครครับ
ก็พี่มุกวรณิตนะครับ
สมมติเล่นโชว์เลยการแสดงเราเป็นพระเอกนี่จีบมุกวรณิตเลย สดสดไปเลยเนาะ สดสดไปเลย เล่นไปเล่นไปน้องเล่นไป
พี่มุกครับพี่มุกน่ารักมากเลยนะครับ
พี่มุกตอบกลับมาว่าเดี๋ยวพี่ตอบให้เอง พี่มุกตอบกลับมาว่าแค่นี้ แค่นี้
แค่นี้ mini heart mini heart นะครับอ่ะโอเคนั่นคือ เรื่องของเบื้องหน้าทีนี้เบื้องหลังอยากจะทำอะไร
แล้วเบื้องหลังอ่ะ
เบื้องหลังก็อยากจะลองเป็นผู้กำกับดูครับ
อยากจะเป็นผู้กำกับนะสอนอไหน
เอ้ยไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
อ๋
ผู้กำกับละครฮะ
ตำรวจ
อละครครับผมครับผม
ไม่ใช่ตำรวจครับเพื่อน ทำไมถึงอยากเป็นผู้กำกับอ่ะเพราะอะไรอ่ะเรายังเด็กอยู่เลยอ่ะ
ก็ เคยดูหนังครับแล้วแบบว่าหนังบางเรื่องเราชอบมากๆเลยก็อยากจะลองกำกับแบบว่าให้คนถูกใจเหมือนที่เราดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วหนังแบบไหนที่เราแบบอยากกำกับ
หนังแอคชั่นครับ
หนังแอคชั่นเลยเหรอ
แอคชั่น กำกับพี่เลโอ กำกับพี่เลโอหน่อยแอคชั่นเตะพี่ก็ได้มา
ให้ผมแต่คุณเหรอ
เดี๋ยวน้องกำกับเองคุณฟังผู้กำกับครับคุณอย่าดื้อฮะ
ครับครับ
ผมเป็นผู้กำกับเลยใช่ไหม
ผู้กำกับเลย
เอาละครับวันนี้เรามาดูกันนะครับ ไปเร็วครับเตะเลยครับ เตะเลยครับเตะเลย
โดน แล้ว
พี่นิกกี้รับได้ครับรับได้
รับได้ปุ๊บ
รับได้ครับรับได้
อ่ะ
แล้วโยนครับโยนกลับ
โยนกลับ นี่
พี่โลครับไม่ยอมครับสู้ต่อครับ
สู้ต่อ
สู้ต่อ
แป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะ
ทำไมเราต้องไปทำตามมันด้วย เออ
โทษนะแต่แก้บนเวทีเหมือนอะไรวะเหมือนละครลิง โอ้ยนะฮะอ่ะโอเคนี่คือนะครับความฝันของน้องนะครับทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะฮะคิดว่าน่าจะได้รู้จักต่างเพิ่มมากขึ้น